ทัณฑสถานหญิงกลางมอบน้ำมันพืชใช้แล้วให้กับมูลนิธิภูมิพลังปันน้ำใจไบโอดีเซล เพื่อนำไปใช้ผลิตไบโอดีเซลให้เกิดประโยชน์แทนการทิ้งให้เป็นมลพิษกับสิ่งแวดล้อม
นางสาววลัยลักษณ์ ชุ่มชื่นผู้อำนวยการทัณฑสถานหญิงกลางพร้อมด้วยนายยศพลบุญนาคประธานมูลนิธิภูมิพลังปันน้ำใจไบโอดีเซลและนาวาอากาศเอกประพิษทศเทพพิทักษ์นักวิจัยไบโอดีเซลจากกองทัพเรือร่วมพิธีรับมอบน้ำมันพืชใช้แล้วจากทัณฑสถานหญิงกลางกรุงเทพมหานครเพื่อมอบให้กับมูลนิธิภูมิพลังปันน้ำใจไบโอดีเซลโดยนางสาววลัยลักษณ์กล่าวว่าทัณฑสถานหญิงกลางมีน้ำมันพืชใช้แล้วจำนวนมากซึ่งยังไม่มีวิธีการกำจัดที่ดีพอจึงเล็งเห็นว่าการนำน้ำมันพืชใช้แล้วดังกล่าวมอบให้กับมูลนิธิเพื่อนำไปใช้ผลิตเป็นไบโอดีเซลจะทำให้เกิดประโยชน์นอกจากนี้มูลนิธิภูมิพลังปันน้ำใจไบโอดีเซลมีแนวคิดจะนำน้ำมันพืชเหล่านี้ไปใช้ในพิธีฌาปนกิจเนื่องจากทางมูลนิธิมีโครงการวัดสีเขียวเรือนจำสีเขียวทัณฑสถานสีเขียวที่สอดคล้องกับนโยบายของภาครัฐและยังได้มีการขอองค์ความรู้จากกรมอู่ทหารเรือซึ่งเป็นองค์กรที่มีประสบการณ์ในการใช้ไบโอดีเซลเป็นอย่างดีธนพร ปรุณวิทย์รายงาน